ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษนำกำลังพลนักรบพิเศษ ประกอบพิธีบวงสรวง ถวายราชสักการะ ศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เนื่องในวันยุทธหัตถี และวันกองทัพไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษนำกำลังพลนักรบพิเศษ ประกอบพิธีบวงสรวง ถวายราชสักการะ ศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เนื่องในวันยุทธหัตถี และวันกองทัพไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ภายในค่ายสมเด็จพระนารายณ์มหาราช อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี พลโทวัฒนา ฉัตรรัตนแสง ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ เป็นประธานนำกำลังพลนักรบพิเศษ จากหน่วยขึ้นตรง พร้อมด้วยนักปฏิบัติการจิตวิทยากว่า สามร้อย คน ร่วมประกอบพิธีบวงสรวงดวงพระวิญญาณ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช เพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ ที่พระองค์ทรงกอบกู้เอกราชของชาติไทย และสถาปนาความเข้มแข็งมั่นคงของชาติ สืบจนปัจจุบัน โดยในพิธียังจัดให้มีการแสดงอิงประวัติศาสตร์ เพื่อเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช พระมหากษัตริย์ที่ทรงสร้างคุณูปการต่อประเทศชาติอย่างหาที่สุดมิได้ เพราะทรงเป็นผู้นำชาวไทย กอบกู้เอกราชกรุงศรีอยุธยา หลังจากต้องตกเป็นเมืองขึ้นหงสาวดีนานกว่า สิบห้า ปี และทรงสร้างอาณาจักรอยุธยาให้ยิ่งใหญ่ แผ่ขยายอาณาเขตกว้างไกล โดยนักแสดงจากกองพันปฏิบัติการจิตวิทยา ต่อเบื้องหน้าพระบรมรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เนื่องในวันยุทธหัตถี และวันกองทัพไทยด้วย ทั้งนี้ตามมติคณะรัฐมนตรีที่ได้กำหนดให้วันที่ สิบแปด มกราคมของทุกปี เป็นวันพระนเรศวรมหาราช และเป็นวันรัฐพิธี วันยุทธหัตถี และวันกองทัพไทย เพื่อเป็นการรำลึกถึงพระมหาวีรกรรมอันกล้าหาญของพระองค์ท่าน ในการใช้สงครามจิตวิทยา ประกาศท้าเชิญชวน พระมหาอุปราชา ให้ทรงออกมากระทำยุทธหัตถี จนมีชัยชนะต่อพระมหาอุปราชา ซึ่งนักปฏิบัติการจิตวิทยาทุกคนต่างยกย่องให้พระองค์ ทรงเป็นพระบิดาของนักปฏิบัติการจิตวิทยาด้วย
หัวใจ พลีเลือดเนื้อพร้อมใจกายเพื่อปัตภี คือตำนานแม้วิญญาณยังคงไว้ชาติพิทักษ์ราชจักรีวงศ์ดำรงไว้ตราบแม้